Ugh, more cleanup duty.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเลยนะครับ วันนี้ก็
Long press the attack key to perform an upward attack.
เ อ อ กดอะไร อ๋อโอเค นี่นี่นี่ combo แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Devil May Cry นั่นเองนะครับของ mobile นะครับผมอ่ะมา เอ๊ะเอ๊ะ ฟันครับผมจังหวะนี้นี่นี่ฟันเข้าไปฟันเข้าไปชุบโดดชึบชึบ เรียบร้อยนะครับ อ่าก็เป็น cutscene นี่อะไรเนี่ย ทูตเทวดาต้องคำสาปนะครับผมโอ้ไอตัวน้อยวันนี้มาให้ลุงเอ้ยให้พิตตีด้วยมาให้จุ๊บอึ๊บชุบ นี่ฟันฟันบนพื้นนี่ combo นี่ เรียบร้อย อ่าไปตรงไหนต่อนะครับอ๋อก็จะมี ให้กดนะครับผมโอ้ระเบิดโอ้ระเบิดใจเย็นไอ้หนู ไปไปไปวิ่งไป อะไรนี่อ๋อ cutscene ไอตัวอะไรนี่ นี่ยมทูตกิมปิเปอร์บู ตัวนี้โอ้กิม <laughs> กิมสันนะครับ มาไอ้หนูมาเรามาสู้กันโอ๊ยกระตุกอ๋อกระโดดกดกระโดดได้อ๋อ นี่โอ้โหแค่นี้หลุดบุกเคิง ฟันไปต่อ ชืบ อะไรจ๊ะมาสองตัวเลย ไม่เคยกลัวอยู่แล้วจังหวะนี้มาเลย ฟันไป ฟันไป ขิดเลี่ยงอาคีน่าจะขิดละ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวกระโดดตีลังกาฟันลงไปจังหวะนี้ ฮึบฮึบนี่เอาไม่โดน ฮึบนี่ เออ ก็เรียบร้อยไปดีครับ level up เป็นเลเวลสามแล้ว นะเข้าไปด้านในนะครับบทที่หนึ่งนะครับ มาเอาใช้ skill ได้แล้วนะครับผม ย่อ ชุบชุบชุบฮิย่อชุบ อ่ะ skill หมด skill หมดจะฮึบนี่ combo combo นี่ combo ต่ออีกแล้วก็ตามด้วยยึบชุบชืบนี่ ก็คนเทพก็คนมันเทพก็คนมันเทพแล้วชุบชุบ ชุบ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 กระโดดตีลังกาฮึบนี่โอ้โห แหมชิวๆไปครับจังหวะนี้ cutscene มา อ่าปลดล็อกเป้าหมายนะครับผม อ่าเบลสี่โอ้โหเบลไวมาก ต่อไปโอเค เราจะเดินไปไหนเราจะวิ่งไปตรงนี้โอเค มาห้องโถง cutscene ตัวใหม่นะครับผู้บุกเบิกนรก มาเลย โอ้ ผู้บุกเบิกนรกอืม ผู้บุกเบิกนรกเอ้ย เอายากแฮะ อืม มีเฮียมีเฮียมีเฮียไม่ ไม่ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย ไม่ตายอีก โอ้ ชุบ เออ นี่อะไรอ่ะ โอ้ ระเบิดแตกตุ้มเลย โอ้นี่มันอันติเหรอทำไมตัวละครผมอย่างเท่ เออ มึงไม่ตายดีแน่กูบอกไว้ก่อน <laughs> มา อ๋ออันตินะครับผมเปิดอันติเอาเปิดหมดเล่นเกมด้วยอืม อืมอืมฮิโย โยชุบฮิโยโอ้ชุ โย เอาเรื่องโอ๊ย เอาเปิดอันติดิ ฮิโย ฮิโย ไม่ตายไม่ตายเอาให้ตาย ฮิโย โย โดดไปชุบ โย ฮิโย โอ้โหคอมโบ S S S สุดจัด เอื้อเอื้อเอื้อ เอาให้ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ฮิโย เรียบร้อย อ่า cutscene จบนะครับ ทำอะไร ประตูเล่นหนาเกินไป อ้าว ไปทำอะไรไอ้หนู เย้นี่ นี่กระโดดถีบโอ้โห นี่ดีดนิ้วด้วยอย่างหล่อ อ่ะประตูไม่เป็นอะไรเลย เอ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ อ่าโอเคออกมาได้แล้ว อ่าลูกสมุนมาอีกแล้ว จึ๊บอ่าอ้ายมีรถโดดลงไป โอ้โหผู้หญิงอย่างเท่ขี่รถอะไรเนี่ยฮาเล่แล้วเปล่า โอ้โหชุบชุบชุบเท่เป็นไงล่ะ นี่ถือระเบิดด้วยนะ ตุ้ม เลดี้ ราชินีคลังแสง ชุบชุบ อ๋อถือปืน โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวยิงปืนโอ้อยากแจ่ม อ่ะยิงยิงอืออือ อือ อ่า cutscene มา นี่อะไรเอ่ย เออ อ๋อทูตสวรรค์ล้างร้ายอะทูตสวรรค์ล้างร้ายล้างแค้นไม่ใช่เหรอ ล้างร้ายอ๋อ <laughs> ล้างร้าย อ๋อก็ ใส่เข้าไป ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหมอันตีป่ะ จึ๊กจึ๊ก ไม่ตายอีกเอาให้ตาย ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอนี่นี่ทุบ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 นี่นี่ นี่ นี่นี่ไม่ตายเลยนี่ไม่ตายเลย เออให้มันรู้ไป เลเวลหกแล้วนะครับจังหวะนี้ ไปต่อนะครับ โอ้เกมแนวนี้เขาเรียกว่าเกม MMORPG นะครับอ่า เล่นกันมันเลยทีเดียว ไปครับผมไปต่อภาพสวยนะภาพสวยใช้ได้เลยอยากกับเกมคอม จะคุบ อะไรอะ cutscene มา cutscene ไปเราสู้ cutscene มาเราสู้ต่อ อ่าสามารถเปลี่ยนตัวละครสู้ได้นะครับผม ชึบ ชึบอืมระเบิดแตกตุ้ม ดูดูดู อืม ยิง ฟัน ฟันฟันไป อืม โอ้โหผมไม่สบายนะ โอ้โห ทำมันมากเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะฮะผมแนะนำเลย Devil May Cry มันโหลดเล่นกันได้นะครับผมโอ้โหเกมมัน อืม เดินเล่นหล่อๆเลยนะครับเกมนี้ เห็นบอกว่า สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็อย่าลืม add เพื่อนกันมาเล่นด้วยนะครับอืม เรียบร้อยยิงต่อเลเวลเจ็ดแล้วนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเลเวลง่ายง่ายเกินไปแล้ว อาจจะง่ายช่วงแรกนะครับช่วงหลังอาจจะไม่ง่ายก็ได้ เข้าไปในโดมนะฮะอ๋อ เดินเล่นชิลไป มองซ้ายมองขวา อุ้ย แมงมุม scorpion เฮ้ยมันต้องแมงมุม spider ไม่ใช่เหรอ
What a lovely little bug.
ดีพวกสวะเอ้ย อ่ามันร้อง มึงจะฆ่ามันไหม อ่าไม่โจมตีมาฮะแต่วิ่งหนี อุ้ยมาแล้วกระโดดกระโดดได้อ่าแล้วก็พุ่งไปอ๋อ มา อันนี้พุ่งไป วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดแล้วก็พุ่งไป สุดจัด แลนแลนแลนสูแลน จะคือพุ่งไป จะคือพุ่งไป พอคนเนี่ยอ๋อโอเคครับซีนแล้ว เข้าไม่ได้
Hospitality of this place is a bit overwhelming, don't you think?
อื ม กำลังใจล้นเหลือจังเลยนะ ไปละ เลเวลแปดนะครับผมโอ้โหสุดจัด ปลดล็อกคลังสมบัติฮีโร่ โอเคครับผม อ๋อเป็นกาชา ยาให้เราเปิดกาชานี่ตัวอะไรนี่ อัศวินวันไออัศวินสืบทอด มันมีชื่อไหมเนี่ย
Try our new power.
โอเคกดเข้าไปนะครับมันก็จะสอนเราทุกอย่างเลยนะเนี่ย ตรงพัฒนานะครับโอ เคแล้วก็
Let's prepare before the war.
กดอัปเกรดไป
Add potion to increase character style level.
แล้วก็เพิ่มด่วน อัปเกรดแล้วก็อัปเกรด อ่า แล้วก็เอาเข้าร่วมทีมนะครับ ท้าทาย เอ้ย ไปละอัศวินม้าขาวมึงเป็นอัศวินได้ดีมาก จนตัวมึงสีขาว ชึบเย่อ เฮ้ยเชื่อ เออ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 โหลดโหลดโหลดเอ้าโหลดเน็ตวะดี เย่อ เปิดโหมดเกมแล้ว เฮ้ยชึบชึบ ย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่ออุ้ยไม่สะทกสะท้านเลยว่ะ เกิดอะไรขึ้น เก่งเกินไปเหรอ หืมหืมหืมเก่งเกินไปเหรอ ไหนสิ อืมฟัน จึ๊บทูดเหรอไอ้ทูดล้างแลนไอ้ทูดล้างแค้นเหรอมานี่มานี่ อืม ไม่ไม่ขิดสักทีสองตัวมาแล้วไม่ขิด ผมกดเปลี่ยนตัวไม่โดน อืมคอมโบก่อน เฮีย กระโดด เปลี่ยนตัวนี้ ยิงไปยิงไป เออ เฮ้ยโหลดอีกแล้วเน็ตบ่ดี อะไรเอาอีกตัวโอ้ยสองตัวเลย มาจังหวะนี้ผมไม่หวั่นอยู่แล้วสามตัวกูไม่หวั่นอยู่แล้ว โชว์ฮุบ อืมอันติมาแล้ว เฮีย มาแล้ว อืมอันติกูมาแล้ว ชึบเฮียเฮีย ไปเปลี่ยนตัว มา ไม่เคยกลัวแล้วอึ๊บ สามตัวก็เอากูไม่ลงจังหวะนี้ มาเลย อืม อืม ย่อ ย่อ level up เป็นเลเวลเก้าแล้วนะครับผม โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับคุณที่ชอบเกมนี้คุณไม่ควรพลาดนะครับ เขาไม่ได้โฆษณาให้นะแต่ผมชอบนะ <laughs> เกมมันดีครับสนุกสนุกสนุกอ่ะขึ้นไปลิฟต์ละ โอ้ขึ้นลิฟต์ไปทำอะไรจ้า โอเค เดิน ตามมันบอกนะครับ จะอุ๊บอุ๊บ เฮ้ยมาแล้ว หวัดดีไอ้เจ้าตะขาบ ไอ้เจ้าแมงป่องไอ้เจ้าอุ้ย เปลี่ยนตัว มา มาสู้กัน อุ๊บ มา นี่ นี่ มาสู้กัน เออ หลบ หลบ โอ้ยโดนแล้วกู มาเลยไม่ไม่เคยเกรงกลัวชุบชุบกูถอยก่อนแป๊บนึงนี่เขาเรียกว่าตั้งหลักนี่เขาเรียกว่าตั้งหลักแล้วเก็บหลังอืมอืม ก็ ยังไงจ๊ะ อืมโหคอมโบอย่างมัน โอ้ย เออคอมโบอย่างมัน เฮ้ย เออทุบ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  ไม่ตายไม่ตายอืมโอ้ย ไอหมอนี่มันไม่ตายเป็นเว้ย โอ้ อืมอืมเอาประคัดไปหนึ่งที หมัดตรง เหวอเลยดิอืม อ่านี่ผมเล่นฮะ นี่ตัวอะไรเนี่ยกระโดด ตี Rider Kick <laughs> เจอ Rider Kick ลงไปเออ เออแต่วันนี้แหละนี่นี่ นี่ เอาเรื่องโว้ย
Resting.
ไรเดอร์มาเพียงควายนี่ ย่า cutscene มาแล้ว
Hey, problem solved. Tell me what's going on.
เออจัดการปัญหาแล้ว นี่ ตุ่ม นี่เดินมาอย่างเท่
Pay the bill first.
จัดการปัญหาแล้วมึงก็ลืม มึงก็จะจ่ายบิลด้วยนะไปแล้ว
Remember to use the off.
แล้วก็บอกสำนักงานด้วย อืมอะไรวะโอ้โห
Not again.
ฉันเกลียดที่นี่ฉันเกลียดมัน level up เป็นเลเวลสิบแล้วนะครับผมปังปัง โอ้ได้ระดับ A เองเหรอ อ่ะ มาตรงนี้ ไม่อ่ะเอาไป บิลเยอะเหลือเกินกูจ่ายบาทเดียว <laughs> หรือเปล่า เอาจ่ายบาทเดียวจริงด้วย
What is this?
นายเป็นใคร
I pay my bills, in case you didn't know.
ฉัน ไม่ใช่คนดีหรอก
<laughs>
<laughs> เสียงขำ
Here,
อ่ามีการเอา
take this,
ปืนมาให้
for saving my bar.
แน่นอนอยู่แล้ว
Good. Let's go kick some demon asses.
เพื่อนเลยเราไปฝึกปีศาจกันเถอะ อืมก็ตามกันต่อนะครับผมกับเกมนี้นะครับ ลงมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Devil May Cry นะครับก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยนะครับเกมนี้ MMORPG ใครชอบก็อย่าลืมกดไปดาวน์โหลดกันเล่นเยอะๆนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ